นั่งก่อนเดี๋ยวผมจะได้กลับไปพักผ่อน
บ้านเลขที่ได้เบิดเขามาน่ะ
มีแต่บ้านเลขที่มันมีบ่ได้บ่มีสองเฮียนอยู่ไหม
ให้คนอยู่
เอา
ใส่ละ
ไปวันศุกร์เนี่ยตอนแรกว่าจะไปเมื่อนี้นะที่นี่รถว่ารถเต็ม
สะพานบุญให้กับ เอฟ ซี นะคะ คือเราจะมีช่อง
นี่เด็ก
คำาภาพาโชค
เอ๊ะ
ปู่ดำน้ำโชค
ให้ระดาน้ำเด้อ
ได้แล้วทุกหลังไพ่นะ ก็ถึงบอกไงว่าเอาไปให้ยายท้องรับไปให้
เออจังหวะก็จะมีสาย เอฟ ซี แล้วก็จะมีสายบุญ ตอนนี้นะคะกำลังสร้างพญานาคหลักการสร้างโบสถ์อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะตอนนี้ก็คืองบประมาณเข้าไปแล้วสามล้านค่ะทีนี้หนูเห็นมาบ้านของของน้ำท่วม ก็เลยเว้ากับ เอฟ ซี ว่าเข้าไปแจก ของให้กับพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมก็แต่ว่า คือบ่มีเวลาบ่มีเดี๋ยวว่าเวลาเดี๋ยวบอกกับ เอฟ ซี หลายก็เลยได้มาจำนีเนาะก็เลยเอามาแจกพ่อแม่พี่น้อง คนแต่ให้รู้ไว้ว่าไม่ใช่ของหนูของ เอฟ ซี แล้วก็ของเอ่อที่ต่างประเทศในประเทศเฮาเพิ่นก็โอนมาผู้ละนิดละหน่อย แล้วจะมีเจ้าภาพหลักนะคะก็คือ เอ่อ ลูกสาวของปู่ดำเนาะคือเพิ่นก็ให้ปัจจัยมาถามว่ายังเหลือส่วนไหมก็ยังมีคือเขาก็จะเอาไปให้เอ่อของคือน้ำสิเนาะค่ะ อันนี้เราจะให้ครบทุกหลังคาเฮียนเด้อค่ะ ขอให้มีบ้านเลขที่ให้หมดทุกคน โอเคค่ะ
เออกันเขาจะเขียนเอา อาแถวแรกลุกเลยครับ เอาไป
เขาก็บอกบ้านเลขที่กันเอาไปกันแล้วตัวแถวแรก
ยังมาสับสนอีก
มามามาบอกชื่อแล้วก็เอาไปจับพุ่น
อ่านตามบ้านเลขที่ดีที่สุด
ไปพุ่นเอาลูกแมว บุญมีอาจสงครามยี่สิบเจ็ดบุญมีอาจสงครามกับมารับครับ นายคมมณีโคตรเตี้ยนายคมมณีโคตรครับ ไอ้ประนอมหานชัยศรี
เรื่องนี้ขาด้วยขาขา
จะต้องอยากจะฝากเมีย
เออจับ
เอาไปนี่ไปไกลเข้าไปครับเป็นพันที่สามที่เอ็ดประสาน
คมตัวพี่ อันนั้นเสียงคมอันนี้คม
บุญศรีผารุธรรม บุญศรี
อ้าวคุณยายเทพ
ปากไผ่จันทคุณ ปากไผ่ปากไผ่เจ๊แหล่ปากไผ่ โอ้เจ๊แหล่ อันอัน บ้านเล็กแกะ
เย็บใจเย็บใจอ่านคือเขาเต็มเต็ม
เพิ่งเขียนเพิ่งโอ้เย็นใจยังสวนทางกันอยู่บันไม้ สมบัติกับไม่กี่สมบัติ เออซื้อมันมานี่เอานี่ละ ลำพูนพิชัยภูมิครับ ลำแพ้เลยครับแพ้
ดูได้น่ะเขาเหยียบแตกได้หรอ
อดุลจันทกุล กีฬาบอลพิชัยไม่มาดีเนาะ
นี่นี่
บุญเพชรนครราช บุญเพชรบุญเพชร โอ้ บุญเพชรมาเนี่ย เนต เนต ไพรัตน์ไสยวัฒน์
ซอยด้วยนี่
ได้ได้ได้
เอาตามบ้านเลขที่รถ
สุพรรณนี่เงินออกไปมั้ย สุพรรณนี่พ้นที่จากหยอด
เอาไปเลยเด้อ
ว่า
โอ้อันมีของมันไปแล้วเนาะ
บุญมาว่าอยู่ในจังไหนเนาะบุญมาเนี่ย
มาเราอยู่เป็นยังไง
เอาไปน้ำเจ้าภาพ
พี่เจ้าบอกว่าเพิ่น
นิคมแสนวง แม่นิพาพรนอนนี่แม่นิพาพร แม่คำกองอาจสงคราม
กล้ายืนนี่เลยปากกล้ามาไปของพี่
เออ
หัวเกี่ยวฟาดไป
ดีๆครับ กีฬาพรคานผู้
ยาย นั่นนั่นยายเอาวางไว้นั่นแม่นั่นหมาหมานั่นเอาวางไว้โต๊ะ
เพลงคาขมุนบักตามตาม จ้า
ใส่รถเมื่อก็
ซื้อมันมาจากสี่ครับ พ่อบนลบพ่อตา สมดี สมดีสมดีพ่อตา อัน ยาย ภาษา รัตนภักดี
มาค่ะได้ไหมล่ะ
บ้านมันสิบ่มีสะดอก
ขอบคุณค่ะจะมาค่ะได้ไหมล่ะเออ
แสนสุขานุธรรมเอาไปลง
เอากับเนี่ยก็ได้คนเนี่ยเด้อ
วัดสอนเรามันต้องเปลี่ยนชื่อ
เออแต่ยายเยี่ยมผู้เดียวเว้ยล่ะ
ยายเป็นคำไทย
เรียบร้อยแกมาก็เลยตักอยู่ เออแกผู้เดียว
เอาเดี๋ยวเห็นผู้เดียวเนาะ
พ่อเทพขานุธรรม
นั่งลูกใกล้ๆอย่าว่าหยังเนี่ยอยากไปเอิ้นดู
รับให้ยายวัน
สามี กล้าเอาไปของยายคุ้มแล้วแต่ว่าผม ไม่หวันไม่ใช่หวันเอาไปเอาไป กินเหล้าครับแต่ว่า เอามาจากไหน สมบูรณ์ปฏิริโย ประนอม ประนอมหานใจสีใส่ ความกับพ่อครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดไอ้ผมเนี่ยโอ้ เขียนไว้เก้าสิบหก ชนะอารุธรรม ชนะ เนี่ย ย่าหลุมร่างก็ได้ อ่ะ
ไปมาบ่ได้เด้อผู้ ลงหน่อยลงหน่อย
เล็กเล็ก
เออ เออ
สองหลังของคนสองหลัง
สองหลังสองหลังมาเอาเออ สองหลัง
สองหลังก็ยายสั่น
เออ โควิด
อันนี้มันเป็นชื่อเศร้าพนากิจมันก็เลยสับ
ของไผ่
ก็นี่มันกับ อีชื่ออันที่สาม อันที่สาม
ที่สามกับที่ สิบบ่ เรื่องแม่กัน
โอ้บ้านมึงเดียวอันที่ อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สาม อันนี้อันที่สาม ยัง
บอกจะเรียกไหม
จ้างครับ
บอกคนเรียกเรียกไหม
นั่น เอาไปนี่ของอีชิง ข้างข้างข้างเพิ่มแล้วก็ข้างใต้เอามาลงตรง
อันนี้ข้างบนอันนี้ข้างล่างครับ
และ นั่น
จบมันมาครับจบพอแล้วใช่ไหมครับ